เลขเด็ดมาแล้วโยม หวยเณรน้อยปล่อยเลขเด็ดงวดนี้ รีบจดด่วนเลขคี่มาเต็มๆ สวัสดีค่ะ มาตามกันต่อกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้จะพาไปส่องแนวทางกับหวยเณรน้อยซื้อหวยยังโยม ซึ่งได้ปล่อยฉบับแรกมาแบบครบเซตค่ะ เอาเป็นว่าคอหวยเตรียมลุ้นโชคใหญ่กันได้เลย ในงวดนี้หวยเณรน้อยมีทั้งเลขสองตัวและสามตัว โดยจะเน้นเด่นไปที่เลขเก้าและเลขสามค่ะ เลขเด็ดสามตัวนะคะ จะมีด้วยกันสองคู่ก็คือเลข ห้าเก้าสาม เก้าสามศูนย์ อีกครั้งค่ะ ห้าเก้าสาม เก้าสามศูนย์ ส่วนเลขเด็ดสองตัวนะคะ มีอยู่ด้วยกันสามคู่ค่ะ ได้แก่เลข เก้าสาม สามศูนย์ ศูนย์แปด อีกครั้งค่ะ เก้าสาม สามศูนย์ และ ศูนย์แปด เอาละค่ะ ถ้าถูกอกถูกใจแล้วก็ไปหาซื้อกันได้เลย แต่ถ้าใครอยากได้แนวทางของที่อื่นๆเพิ่มเติมอีก อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะคะ ขอให้โชคดีและมีโชคลาภทุกคน สวัสดีค่ะ